นู่นนู่นขนมปังอยู่นู่นถุงละ20 บาท หยอดตังเลย ชิมหน่อยไหมรสชาติยังไงขนมปังอาหารปลา อยากกินแซ่บๆตั้งแต่เจ๊ต่ายพาไปกินยังไม่เคยพาไปกินอาหารแซ่บๆเลยเดี๋ยวคราวนี้นะไหนๆเจ๊ต่ายอยู่แจ้งวัฒนะแล้วเดี๋ยวจะพาไปกินร้านชื่อดังร้านอาหารแซ่บตอนนี้ทำบุญให้ปลาก่อนอิ่มๆอุ้ยปลาอะไรปลาสวายเหรออุ้ยปลาตัวใหญ่มากดู อยู่แจ้งวัฒนะนี่ตาม20โอ้ยมอไซค์แต่ว่าคนนิยมสั่งกลับไปกินที่บ้านกันเห็นปะแก๊บเกิบลาล่าหมูบาน จอดฝั่งนี้ดีกว่า คิดเมนูตั้งแต่ในรถแล้วว่าจะสั่งอะไรอยากกินปูไข่ดองยำปูไข่ดอง เชื่อไหมล่ะเจ๊ต่ายไม่เคยกินเลยเนี่ยเดี๋ยวเลือกร้านนี้เป็นร้านดังไงแสดงว่าต้องอร่อยนี่คนเริ่มเยอะแล้วตอนนี้เกือบ6 โมงแล้วล่ะ นั่งโต๊ะนู้น นี่เลยแซลมอนแซ่บเดี๋ยวสั่งอาหารเลยนะ signature มี7จาน น่าจะเกิน7อย่างเนี่ยแหละเอา7อย่างพอ สั่งอาหารด้วยค่ะ จะสั่งอาหาร signature ของร้านเลยนะราคาตามนี้เลยตำยำลาวแซลมอนแซ่บมีจานเล็กนะ199จานใหญ่399ก็มีเจ๊แต่จะสั่งยำลาวซั่วกุ้งสด199จานใหญ่299ราคามีตามนี้เลยเดี๋ยวดูเอาละกันนี่ดูราคาดูราคา จะเอานี่เจ้าสมุทรด้วยแล้วก็ยำ ตำยำลาวปูไข่ดองแซ่บ399คิดเมนูมาตั้งแต่จากบ้านแล้วยังไม่เคยกินยำไข่ดองปูเนี่ยแหละครั้งแรก
วันนี้น่าจะพอแบบพี่อ่ะแต่ว่าพรุ่งนี้มันต้องซื้อเพื่อที่จะเอาไว้ วันไหน
น้ำก่อน
พี่ไม่อยู่ก็หน้าบาร์
ได้แล้ว
Signature อันดับหนึ่งครับ
โอ
ยำลาวแซลมอน้น้ำปลาร้า
นี่เจ๊ต่ายสั่งจานเล็กนะจะมีจานใหญ่กว่านี้แซลมอนไฮโซเนอะ น้ำปลาร้า รออีก6อย่าง <laughs> signature เลยนะจานพิเศษของที่ร้านนี้เลยนี่แต่ว่าจะเจ๊ต่ายสั่งจานเล็กมาจานใหญ่เดี๋ยวกินไม่หมด <laughs> ยำปูไข่ดอง อยากกินมานานมากแล้วเปิด ประเดิมที่นี่ที่แรก นี่อยู่ฝั่งนี้เลยจานเด็ด ยำปูไข่ดองเห็นไข่ไหมอ่ะแดงแดง อยากสั่งอะไรเพิ่มไหม จะบอกว่าร้านนี้นะเนื้อสัตว์นะเนื้อหมูเนื้อไก่ สั่งจากเนื้อเบทาโก สะอาดปลอดภัย ดูไข่ดิดูไข่ดูไข่ไข่แดงน้ำปลาร้านัวนัวจริงๆดูดเลยก็ได้เนาะ อร่อยเกินคาด จริงๆ นี่กินครั้งแรกนะเนี่ยยำปูไข่ดองอ่ะ มีหน้าคนถึงฮิตนิยมกันอ่ะคืออร่อยอร่อยกว่าที่เจ๊แต่คิดไว้เลยนะ เนื้อปูจะหวานอ่ะ รสนัว <laughs> จานที่สองคำที่สองนะแซลมอนแซลมอน กินแซลมอนมีโอเมก้า 3หวังว่าคลิปนี้คงไม่มีอะไรพูดผิดอีกนะ ไหน มี8ชิ้นเมื่อกี้นับแล้วเจ๊ต่ายสั่งจานเล็กมามีจานใหญ่กว่านี้ด้วย อร่อยอ่ะ นะคะว่าเวอร์คำที่สองกลัวไม่เชื่อ แซลมอนเขาจะหั่นสไลด์บางๆแล้วกินกับน้ำยำแซ่บผสมปลาร้า ถึงใจเลยอะ แซ่บนัวมากอร่อยน้ำยำที่นี่อร่อยจริงๆปลาร้าหอมขนาดเจ๊ต่ายปกติไม่ค่อยทานปลาร้านะแต่อันนี้ปลาร้าหอม ปลาร้าทุกจานเลย เป็นหอยแครง พริกเต็มเลยอะ <laughs> พริกนี่น่าจะหลายสิบเม็ด แต่เปรี้ยวปากไงก็ต้องสั่งแบบเผ็ดๆนี่น้ำปลาร้าขลุกขลิกหน่อย จัดจ้าน สมและที่หน้าตาบ่งบอกความเผ็ดพริกเป็น10 เม็ดเลยอะ7 อย่างนี้นะใครชอบอะไรเป็นพิเศษนะเมาส์ใต้คลิป ปูม้าอันนี้299ถ้าถาดใหญ่กว่านี้399ตำยำลาวซั่วเจ้าสมุทร ก็จะมีหอยแมงภู่กุ้งปูม้าใครชอบแซ่บแซ่บถึงใจเลยอ่ะดูพริกดิ ใครจะสั่งกลับบ้านนะเห็นมี Lalamove GrabFood คือทุกอย่างอ่ะที่ขนส่งอ่ะเห็นมีหมดเลยนู่นเดี๋ยวไปดูนะหน้าร้านจะอยู่ที่หน้าร้านเลย เดี๋ยวรายละเอียดเจ๊ต่ายจะลงไว้ใต้คลิปแผนที่ด้วย หอยตัวใหญ่ น้ำปลาร้านัวนัว กุ้งเขาก็จะหั่นมาแล้วผ่าหลังมาแล้ว ถ้าใครมานะไม่ต้องกลัวรอนานเลยนะเจ๊ต่ายสั่งนะแป๊บเดียวเองได้แล้วพนักงานมีเป็น10 บาทดูเอาเห็นปะล่ะ โอ้แป๊บเดียวเองอะ เอาอะไรเพิ่มไหมอ่ะ มีแต่ของแซ่บๆมาร้านแซ่บมาเนอะ นี่มีขนมหวานด้วยมีไอติมด้วยนะตู้เขียวๆอ่ะ <laughs> ตำลาว20 บาท อยากซื้อน้ำยำกลับบ้านอ่ะ อร่อย มีขายเปล่าไม่รู้น้ำยำ กินน้ำปลาร้ายังอร่อยเลยอ่ะคือรสนัวเข้มข้นจัดจ้านคือครบรส คนทยอยมาแต่เต็มร้านหมดแล้วอะ นี่ที่จอดรถที่นี่นะไม่เสียตังค์ที่จอดรถเยอะเนี่ยขนาดคนมาเห็นคนในร้านมาเต็มทุกโต๊ะเลยอะไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอดรถนะมีที่จอดรถอยู่ด้านหลังไม่ต้องกลัวเต็มมีที่จอดรถ <laughs> ทุกโต๊ะเขาจะสั่งปลาเผากันเจ๊ต่ายจะสั่งปลาเผาเพิ่ม ตัวใหญ่มาก หาพนักงาน สั่งเพิ่มค่ะสิ่งที่เจ๊ต่ายลองกินครั้งแรกคือยำปูไข่ดองและอร่อยจริงๆเลยไม่ผิดหวังกับที่อยากจะลอง อร่อยจริงๆอ่ะ คือมิน่าคนถึงนิยมกันเพราะว่าแบบเนื้อปูจะหวานใช่ป่ะแล้วมันเจอน้ำยำที่แซ่บๆอ่ะ อร่อยจริงๆอ่ะแล้วเจอไข่ไงมันจะมันๆโหครบรสอ่ะ ไม่ผิดหวังกับการกินครั้งแรกยำปูไข่ดอง <laughs> ให้เทียบกันหน้าอ่ะเทียบกับมือก็ได้อ่ะใหญ่ไหมล่ะเนี่ย ปลาคลุกเกลือเผา ตัวใหญ่มาก ทุกโต๊ะสั่งปลาเผาหมดเลยอ่ะเจ๊ต่ายเลยต้องสั่งทีแรกว่าจะกิน signature 7อย่างนี้นะตำยำนะ อดใจไม่ได้ต้องสั่งปลาเผาเพิ่ม ดูตัวใหญ่แค่ไหน น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆราดบนเนื้อปลาแน่นๆ จะ2 ทุ่มแล้วหันไปดูดิที่สั่งกลับบ้านอ่ะสั่งออนไลน์อ่ะเต็มเลยอ่ะยังมากกว่าเดิมอีกนะมากกว่าตอนเย็นที่เจ๊ต่ายมาอีกนะดูดิเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านละ น้องเก็บตังค์ด้วยค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ